อะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยว รี
Damn, son, where'd you find this?
เดี๋ยวดูก่อน โอเค คลิปอัดละ สวัสดีกันด้วยนะฮะพบกับผม SuperJJcraft นะฮะ วันนี้ผมจะมา ฉลอง 150 sub จริงๆก็เล่นไปแล้วแหละ ว่าจะอัพโหลดแล้วแต่ว่า คลิปเสียนะฮะ ก็เลยว่า มาไหนๆก็ 150 sub แล้วผมมารีวิวเกม Lethal League ด้วยเลยดีกว่า Lethal League จะเป็นเกมตีบอล นะฮะ มันเป็นเกมเนี่ย
สรุปง่ายๆคือเกมตีลูกบอล
ใช่ฮะ กูพูดไม่ค่อยถูก แล้วก็จะมีตัวให้ทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน ซึ่งความสามารถของแต่ละตัวจะแตกต่างกันไปนะฮะ อย่าง Raptor ความสามารถก็จะเป็นการตี และตีสะท้อนกลับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวรอฟ้าก่อนนะ ฟ้าหายตัวไปจากโลกแล้วนะฮะ
เหรอ สวิตเนี่ยแหละ
ปึ๊บ อ่ะ กลับมาจากการคัดเมื่อกี้นะฮะ มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าผมใช้ตัวชื่อว่า Raptor นะ ตัวนี้เป็นความสามารถว่าเดี๋ยวมันจะ
ส่วนผมชื่อสวิต
เดี๋ยวความสามารถมันจะเป็นยังไงก็มาดูกันนะครับ
ความสามารถคือตีแนวตรงสลับฝั่งได้
นะฮะ อ่ะ
ส่วนของผมไม่มีความสามารถอะไรเลยนอกจากไต่กำแพง ได้
นี่นะคือความสามารถของมันนะ คือการตีบอลเมื่อกี้นะฮะ เป็นความสามารถที่เรียกว่าเกียนนะฮะ โอ้
ตี
แล้วตัวต่อมาที่จะมารีวิวก็เป็นตัว Switch นะฮะ เดี๋ยวขอเลือกสีที่เข้ากับตัวผมให้ โอเค ซึ่งตัว Switch นี่อย่างที่ว่ากันไป ความสามารถแม่งไม่มีหาเลย
นอกจากไต่กำแพง
ใช่ นอกจากคุณจะล่อนไปตามกำแพงได้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
มันคือการไปอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วรีวิว
นี่ก็คือความสามารถของ Switch นะฮะ แม่งไม่ได้มีดีเฮียอะไรเลยฮะ
ของผม
แล้วก็มาต่อด้วยตัวพิเศษที่ผมชอบมากเลย มีนามว่า Candy Man หรือมนุษย์ลูกอมหรือเปล่า น่าจะใช่นะชื่อมันน่าจะประมาณนี้
แต่ จริงๆแล้วมันเป็นคนบ้า
ไม่นะมันก็เป็นมนุษย์ที่หลงมาจากโลกอะ
ไม่อะไรมันอยู่ในโรงพยาบาลบ้า
ใช่เหรอ
ใช่ กูไปเล่นไอ้นี่แล้ว challenge มา แต่ละตัวมันจะอยู่บ้านของมันเจ แคนดี้แมนอยู่ในห้องดับจิต
แล้วตัวนี้จะมีความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษของมันคือถ้าเกิดคุณตีลูกบอลครบ4ครั้งเนี่ยนะลูกบอลของคุณมันจะทะลุแบบนี้ นี่ฮะจะเป็นอย่างนี้ครับผม
อืม
ก็จบไปแล้วนะกับการรีวิว Candyman มาต่อด้วยตัวที่มีชื่อว่าโซนาต้านะฮะเป็น
ได้ เป็นหญิงพลังช้าง
เขาเรียก ไม่มั้งชื่อมันเป็นชื่อของไอ้ผู้หญิงที่ไปชอบอยู่แถวอะไรนะเป็นพวกอะไรนะ พวก น่าจะใช่มันเป็นพวกเด็ก street นะครับเป็นพวกเด็กข้างถนนพวกนี้แบบพวกมาเล่นกิจกรรมอะไรกันอย่างเงี้ย
ฮะ ส่วนผมได้แค่ดูตัวก็ไม่น่าจะต้องถามนะ เด็กปิงปอง จริงไหมเจ
ตัวนี้มีความสามารถคือ double jump นะ แล้วก็ตัวนั้นจะมีความสามารถที่เชี่ยมาก
เออ
นี่คือความสามารถของมันนะฮะ นี่ฮะคือความสามารถของมัน
<laughs>
อ้า
ถ้ายังไม่โผล่เลยเจโดนมาตีท่าออกหายเลย
ออกแล้ว <laughs> นี่เนี่ยเข้ากลางรูทวารฤาษีดวงแตก เพื่ออะไร
ไม่ทำ skill ให้เขาเห็นล่ะ skill เมื่อกี้มันไม่ติดเพราะอะไรรู้ปะกูตีแม่งก่อนที่จะใช้ได้
ทำอะไรของกูวะเนี่ยโอ้ยเฉียดหัวไปนิดเดียว skill ของไอ้นี่ก็คือการที่คุณแบบตีแล้วมันจะชาร์จ
กดรัว
เนี่ยมันคือการเด้งซ้ำสามแบบนี้ครับแล้วก็ตีต่อไปอย่าไม่หยุด และจบไปแล้วการรีวิวซึ่งแน่นอนไอ้ฟาร์มชนะผม2-2แล้วนะฮะ
ๆยอย
<laughs> ตัวนี้มาต่อเอ้ยมึงอย่าเล่นดิวะ และก็จะมีความสามารถตัวที่งาบนั่นนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีให้ดูอย่ามารีวิวอีกที
เพราะผมรีวิวให้ดูไปแล้ว
เกมนี้เป็นเกมที่ co-op ได้ถึง4คนนะฮะถ้าเกิดเกินกว่านี้คงไม่ได้แล้วแล้วก็ได้เดี๋ยวรีให้ดู โอ้ยบอลมันหลุด <laughs>
เอ้ยตีเฉียดเฉย
เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยบอลมึงจะรีบไปไหนเฮ้ย ไอ้ ไอ้มาดิ บอลมันดื้อไงดื้อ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 
ที่จริงมันง่าไปแล้วนะ
ทำไมมันไม่งาบอะครับ
มันง่าไปหลายรอบแล้วนะจริง
ไอ้ มันไม่งาบอะ เฮ้ยออกมา เร็วเร็วเร็ว
ต่อไป เดี๋ยวลูกมึงตามไป
ทำไมมันไม่งับวะ เออนี่ไงงับแล้ว นี่ฮะคือความสามารถของมันซึ่งแน่นอนความสามารถที่พิเศษของมันต่อไปคือการจำศีล
โคตร
เฮ้ย
เดี๋ยวมือยาวไปปะ
Hardly worth my time.
แล้วมันต้องใช้ skin ผัวกูด้วยเนี่ย
เสียเวลาจริงๆมันเท่ดิ และตัวต่อไปคือไดซ์ซึ่งแน่นอนไอ้ฟาร์มันรีวิวไปแล้วตัวนี้แต่ผมก็อยากจะรีวิวอีกรอบหนึ่งไม่รู้บ้าจี้อะไร ชิบหายแล้วเจอคู่อริเลย
เอ้าได้บ้านแล็กอีก
และรีวิวครั้งสุดท้ายนี่เราจะมารีวิวกันนะว่า1 ล้านเนี่ยจะเป็นยังไง
เอ้าได้บ้านแล็กได้ไงเนี่ย
เราจะมารีวิวคะแนน1 ล้านนะ ชาตินี้มันจะถึงให้ไหมเนี่ย
เมื่อกี้มันติดแล้วเจมึงไปตีซ้ำทำไม
อุ้ย
ของกู
โอ้ ย
สไลด์แอนด์ได
ยืดทางขา มาฟ้า
มึงก็ต้องเล่นให้เท่
ทำไมกูต้องเล่นน่ะ
มึงแหลกมากมึงตีบอลปากมากเลยเจเวท
แหลกแต่กูก็ แหลกแต่ก็ตีโดนนะ
skill อะกว่ามึงจะตีได้จริงไหมเจ กูพูดถูกไหมอ้าวนี่ไงบ้านของแคนดี้แมน
เดี๋ยวผมจะ
อ้าวต้นคริสต์มาสหายเจ
ก็ทำไงได้อีเวนต์มันจบไปแล้ว
ฮาโลวีนมันคงไปต้นฮาโลวีนเลย
ต้นฮาโลวีนไม่ได้
แม่งลำบากกันตรงนี้แม่งต้องกดเนี่ยแหละเจ
<laughs> เสียวตูดวะ <laughs> นี่นะขึ้นหลัก500นะมันขึ้นสัญญาณเตือนภัยและสีก็จะเปลี่ยนแปลงเวลานี้ตอนที่ 3,000แล้วโอ้โหเนี่ย
สังเกตห้องไหมเจห้องมันเละขึ้น
มันเป็นการเปลี่ยนแปลงมาด้วยนะ เอาละโอ้ขึ้นหลักโอ้ย หมื่นแล้วหมื่นแล้วโอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ขึ้นหลักแสนแล้วโอ้ย ประตูเปิดอ้าซ่าแล้วโอ้ย
อยากให้สังเกตว่าตัวผมจะมีลาย ซึ่งเจก็มีนะ
ใช่ฮะ
แต่เจลงมาไม่ได้
ลงมาเดี๋ยวตาย นี่นะคือ1 ล้านแล้วโอ้ยกูไม่กล้าเลย
เอาไงเจ เอาไงอ่ะ
ไป โอ้ย
ขี้โกงเลยเจ
อือ อืออ่ะ อือ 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 โอ้ย
โอ้โหเทีย
เออ เออ เออ
เออ
อ้า อุ๊ เงียบเงียบอ้า อ๋อใช่แรปเตอร์มีท่าอย่างนั้น โซนาต้าจะ double jump ได้นะโอ้ กูไม่รู้กูไม่ได้แค่จำสิง
skill ยังไม่มาเพื่อน
โอ้ย โอ้ย
โอ้กูมาทางนี้
เสียใจที่มึงตัวเตี้ยเกินไป เราโมจิงจังกันปะ จะปะจะไอ้เจ๊โจโอ อุ้ย ตอนนี้ แดกมาแล้ว
ผมนี่อย่าเลยอย่าเลย
ผมนี่แดกปลาเลย
แปลว่าให้เองเฉย เตะกูตามขอจำไว้เลยมึง จำไว้
ฮึบ ฮึบอ่ะแดก
อืม
โอ้ย
ดื้อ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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอ๊ะออร่า
เอาล่ะล่ะ
Hardly worth my time.
เสียเวลาจริงๆเลย งั้นก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะกลับมา cast ใหม่ในตอนหน้า แล้วก็ขออาสาสมัครด้วยนะฮะสำหรับคนที่ยังติดตาม channel ผมอยู่ ขออาสาสมัคร2คนที่มีเกมนี้มาเล่นกับผมนะฮะ เดี๋ยวจะมีคนเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะมีคนมาเล่นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ รายการก็ยังไม่ทันดังเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าผมประกาศแล้วนะ เดี๋ยวใส่ description ด้วยอีกทีนึง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับกับไอ้เดี๋ยวดูก่อน เกมเมอร์กากๆอย่างผมนะฮะ ที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ 150 Subscribe นั่นเองนะฮะ จากตอนแรกที่ 35 Subscribe เอง ซึ่งตอนนั้นนี่แบบโคตรพัฒนาแล้วก็ทำให้คนดังๆนี่พัฒนายิ่งกว่าเดิมนะหรือเรียกง่ายๆคือผมเป็นอาจารย์โยดานี่เอง <laughs> สุดท้ายก็ตายอยู่ดี อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามกันมาจนตอนนี้ 150 Subscribe แล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดดูตอนปัจจุบันนี้ก็น่าจะ 156 โอเค แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ ไปแล้ว บาย มันไม่ฟ้าเห็นเปลี่ยนแต่เมื่อกี้แล้ว
<laughs>